ศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามนัดที่ผ่านมา ฮองอันยาลายของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สามารถล้างอาถรรพ์และเปิดบ้านเอาชนะฮานอย เอฟซี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งต้องบอกว่าเกมในแมตช์นี้เดือดตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น จากการแย่งชิงตั๋วเข้าชมเกมกันของแฟนบอล และจากราคาตั๋วที่มีราคา สี่สิบถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท แฟนบอลที่อยากเข้าชมเกมจริงๆ จำใจต้องซื้อตั๋วผีที่มีราคาสูงลิบถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู ห้า สิ่งสำคัญที่ตามมาหลังเกมบิ๊กแมตช์แห่งศึกวีลีก ที่แฟนบอลแห่เข้าชมกันจนล้นทะลักสนามในครั้งนี้ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง แฟนบอลแห่ซื้อตั๋วจนหมดเกลี้ยงในพริบตา ฮองอันยาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คือทีมที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเวียดนามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งในทุกๆนัดที่ผ่านมามักจะมีแฟนบอลเข้ามาชมเต็มความจุ เจ็ดพัน ที่นั่งของสนามเปกูสเตเดียม สนามเหย้าของฮองอันยาลายอยู่เสมอ แต่ในนัดนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเป็นบิ๊กแมตช์แห่งศึกวีลีก และทีมที่มีนักเตะทีมชาติเวียดนามคับคั่งอย่างฮองอันยาลาย และฮานอย เอฟซี ต้องโคจรมาพบกัน ฮองอันยาลายนั้นนำทัพมาโดยเหงียนคองเฟือง ส่วนฮานอย เอฟซี นำทัพมาโดยเหงียนควงไฮซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองคนนั้นเป็นนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศเวียดนามทั้งคู่ และจากทุกองค์ประกอบที่กล่าวมา มันจึงกลายเป็นศึกที่เดือดตั้งแต่เกมการแข่งขันยังไม่เริ่มต้นขึ้น และราคาตั๋วพุ่งไปแตะถึง หนึ่งพัน บาท และมันเดือดถึงขนาดขั้นที่ว่าสื่อจากทุกสำนักในประเทศเวียดนามรายงานเป็นเสียงเดียวกัน ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับฟุตบอลระดับสโมสรในลีกของเวียดนามมาก่อนในรอบ สิบ ปี เรื่องที่สอง โค้ชซิโก้พาฮองอันยาลายล้างอาถรรพ์เอาชนะฮานอย เอฟซี ได้สำเร็จ โดยต้องบอกว่า หก เกมก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่พบกัน ฮองอันยาลายไม่สามารถเอาชนะฮานอย เอฟซี ได้เลยแม้แต่เกมเดียว และแพ้ไปถึง สี่ นัด เสมอไป สอง นัด แต่ในเกมวันนี้ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สามารถพาฮองอันยาลายล้างอาถรรพ์ทั้งหมดได้สำเร็จ จากลูกยิงไกลสุดสวยของเลืองซวนเชือง อดีตนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ทำให้ฮองอันยาลายเอาชนะฮานอยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และล้างอาถรรพ์ที่ไม่สามารถเอาชนะฮานอย เอฟซี ในรอบ สาม ปีได้สำเร็จ เรื่องที่สาม การแก้ไขจุดอ่อนในเกมรับ ในแมตช์ที่ผ่านมาจากจุดอ่อนในเกมรับของฮองอันยาลาย ทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเสียไปถึง สาม ประตู แต่ในเกมวันนี้ ฮองอันยาลายสามารถกลับมาเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นอีกครั้ง และสามารถเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่ หก จากทั้งหมด สิบ นัดที่ลงเล่น ซึ่งสิ่งสำคัญเรื่องแรกๆที่โค้ชซิโก้เคยให้สัมภาษณ์และตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขให้กับฮองอันยาลาย ก็คือในเรื่องของเกมรับ เพราะฮองอันยาลายในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา คือทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดอันดับต้นๆของวีลีก แต่จากการเข้ามาของโค้ชซิโก้ ดูเหมือนว่าฮองอันยาลายนั้นกลับกลายเป็นคนละทีม เพราะจาก สิบ นัดที่พวกเขาลงเล่น พวกเขาเก็บคลีนชีทไปได้ถึง หก นัด และเสียประตูไปเพียงแค่ หก ประตูเท่านั้น เรื่องที่สี่ ซิโก้ฟีเวอร์ จากการเข้าใจนักเตะและแฟนบอล แน่นอนถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของแท็กติกและระบบการเล่นของโค้ชซิโก้ แม้ว่าจะอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม แต่ก็ยังไม่ถือว่าโดดเด่นจนทิ้งห่างกุนซือคนอื่นๆไปไกล แต่สิ่งหนึ่งที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเหนือกว่ากุนซือคนอื่นๆ คือเรื่องของความเข้าใจนักเตะและเข้าใจแฟนบอลของเขาเป็นอย่างดี โดยจะสังเกตได้จากในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยคุมทัพทีมชาติไทย จากบอลไทยยุคตกต่ำ กระแสบอลไทยที่กลับมาฟีเวอร์ในตอนนั้นอีกครั้ง ก็เพราะการทำทีมที่สนุกและเร้าใจของโค้ชซิโก้ ซึ่งกระแสฟีเวอร์ของฮองอันยาลายและฟุตบอลวีลีกในตอนนี้ ก็เป็นเพราะการเข้ามาของชายที่ชื่อว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเช่นกัน ซึ่งถ้าจะบอกว่าซิโก้ไปที่ไหน แฟนบอลก็แน่นสนามที่นั่นก็คงจะไม่เกินจริงจนเกินไป และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้า ไร้พ่ายเก้านัดชนะหกนัดติดนำเป็นจ่าฝูงวีลีก ฮองอันยาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้ สิบ นัดที่ผ่านมาที่ลงเล่นในศึกวีลีกประเทศเวียดนาม พวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง แปด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด และสามารถทำไปได้ถึง สิบเก้า ประตู และเสียเพียงแค่ หก ประตูเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว เก้า นัดติดต่อกัน จากการชนะ แปด เสมอ หนึ่ง และที่สำคัญในตอนนี้ ฮองอันยาลายสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง หก นัดติดต่อกัน จากการเอาชนะเวียดเทล สามศูนย์ เอาชนะโฮจิมินห์ซิตี้ สามศูนย์ เอาชนะไฮฟอง สองศูนย์ เอาชนะดานัง สองศูนย์ เอาชนะนำดิน สี่ ประตูต่อสาม และนัดล่าสุดที่เอาชนะฮานอย เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และหลังจากนี้เป้าหมายต่อไปของฮองอันยาลายและโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คือต้องการที่จะกลับไปคว้าแชมป์ฟุตบอลวีลีกให้ได้อีกครั้งในรอบ สิบเจ็ด ปี หลังจากที่พวกเขาเคยคว้าแชมป์ไว้ได้เมื่อปี สองพันสี่ ในสมัยที่เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังเป็นนักเตะของฮองอันยาลาย ซึ่งพวกเขาจะทำได้หรือไม่นั้น คงมีแต่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบทั้งหมดนี้ได้ เพราะขึ้นชื่อว่าฟุตบอล อะไรมันก็ไม่แน่นอน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของฮองอันยาลายและของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ